มาพี่น้องมามื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวลุยสวนนำกันครับผมแซ่บๆเลยมื้อนี้ นี่พี่น้องนี่ อ่า หากินข้าวป่าครับผมแซ่บๆนำกัน นี่พี่น้องนี่ได้ห่อส้มเด้อพี่น้องเด้อห่อส้มแซ่บๆนำกันเลยครับผม อืมครับพี่น้อง เออได้ส้มห่อหนึงครับผมมื้อนี้นี่ แซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้ผักแก้มเฮาพี่น้องโอ้พริกหน่วยพี่น้องเอ้ยเป็นเขี้ยเลยเห็นบ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งพริกหน่วยเฮา เออ นี่พี่น้องพันเขี้ยเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกันใส่กับบักพริกหน่วยโอ้มีหอดมะละ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยมะละขี้นกเขาเห็นบ่ เอ้ยนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยมะละกินกับมะละขี้นก ผักเข้ากับพุ่นแล้วตามที่เห็นเอาก่อนอื่นแซ่บๆก่อนครับผมมา อืม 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 พริกสด อืม อืม เนาะ อืมกรอบ อืม อืม หมักมะนาว ข้าวต้นเลยพี่น้องข้าวต้นเลย อืม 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 มีแต่มะระเลย เห็นป่ะ เนี่ยมะระ บายเขาเลยพี่น้องบายเขาเลย อืม เอาจับบายเขาเลย สดสด สดสดจากสวน อืม สดสดจากสวนพี่น้อง อืมผักเข้า อืม จับอยู่ครับผมจับอยู่ อืม อืม เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องอยู่หรอกมึงเนี่ย มากินข้าวปลา เอาไว้จำหนึ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหนาให้พ่อแม่ครับผม <laughs> คักคักคักมือนี่แซ่บ